กรณีสิบตำรวจโทหญิงทารุณกรรมทหารรับใช้เนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยคุณกัน จอมพลังครับพาผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สภ.ชะอำเพราะจะไปเอาผิด กับน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง ซึ่งร่วมมือลงมือทำร้ายผู้เสียหายด้วยนะครับ จากกรณีที่สิบตำรวจโทหญิงก่อเหตุทารุณกรรมอดีตทหารหญิงรับใช้ สิบตำรวจโทหญิงเนี่ยถูกนำตัวส่งเรือนจำไปแล้ว ก็ดูยังไม่ได้เครียดอะไรอยู่ระหว่างสังเกตอาการก่อนจะเข้าไปรวมกับผู้ต้องขังคนอื่นส่วนที่เห็นอยู่นี้ครับคุณกัน จอมพลังกับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์พาผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สภ.ชะอำให้ดำเนินคดีกับสิบตำรวจโทหญิงผู้ก่อเหตุและขีดเส้นใต้ครับน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี คนนี้เป็นแฟนหนุ่มของสิบตำรวจโทหญิงคนปัจจุบัน เนื่องจากว่า พบว่าเป็นผู้ร่วมลงมือทำร้ายร่างกายและส่งข้อความมาข่มขู่ด้วย ผู้เสียหายบอกว่าเธอและสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยมาเที่ยวที่ชะอำแล้วมาพักที่คอนโดของฝ่ายชาย จากนั้นก็ถูกทำร้ายร่างกายโดยไม่มีสาเหตุครับคนที่ลงมือก็คือฝ่ายชายนะฮะเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตค้างไว้ที่ต้นคอและขาเธอ และเอาเก้าอี้เนี่ยฟาดไปที่หลังจนเลือดไหลแล้วก็ฟกช้ำทั่วตัว ฝ่ายชายลงมือครั้งนี้เพราะอะไรเนื่องจากกลัวว่าแฟนสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยจะเจ็บมือโอ้โหกลัวแฟนจะเจ็บมือแต่ไปตีอีกคนเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าไปช็อตทหารรับใช้ ไม่กลัวเขาเจ็บหรืออย่างไรก็มนุษย์เหมือนกันใช่ไหมครับ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนั้นทำยังไงก็ยืนมองไม่ได้ห้ามปรามอะไร
ส่วนตัวของผู้ชายใช่ไหมคะ
และยังพยายามจะเอามีดมาแทงเธอด้วยนะฮะแต่รอบนี้ผู้ชายห้ามไว้
ก็เขาบอกว่าเดี๋ ยวเขาทำเอง
เธอยังบอกด้วยนะครับว่านอกจากเหตุการณ์ที่ชะอำแล้วยังมีที่หัวหินอีกนะฮะ
ทำแทนแฟนเขาเอง
รอบนี้ฝ่ายชายเอาปืนมาจ่อหัวและตบหน้า
แฟนเขาหงุดหงิดโมโหค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
บางทีหนูลืมของหรือว่าของในตู้เย็นมันหมดอายุอย่างเงี้ยแฟนเขารู้สึกว่า
ถามว่าแล้วทำไม
เขาโกรธหรือเขาโมโหเงี้ยพอแฟนเขาเริ่มจะแบบโกรธ
สิบตำรวจโทหญิงกับผู้ชายเนี่ย ต้องลงมือขนาดนี้ต้องลงโทษขนาดนี้
เขาก็จะบอกว่า ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ทำเอง
เหตุผลส่วนใหญ่อ้างว่าทหารรับใช้คนนี้ดื้อทำงานไม่เรียบร้อยก็เลยลงโทษซึ่งเธอเถียงเลยเธอบอกนี่ไม่เป็นความจริงอยากจะถามกลับเหมือนกันทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้ครับ
ส่วนตัวของผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำเองทำแทนแฟนเขาเองค่ะ
ทำไมถึงได้ทำคือวันนั้นเขาไม่พอใจเหรอคะหรืออะไรยังไง
แฟนเขาหงุดหงิดโมโหค่ะบางทีหนูลืมของหรือว่าของในตู้เย็นมันหมดอายุอย่างเงี้ยแฟนเขารู้สึกว่าเขาโกรธหรือเขาโมโหอย่างเงี้ยพอแฟนเขาเริ่มจะแบบโกรธเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวเราเจ็บมือ
โอเคนะ
โอ้โหเดี๋ยวเราเจ็บมือเดี๋ยวพี่ทำเองนะฮะทีมข่าวของเราครับไปคุยกับน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดราชบุรีที่ถูกพาดพิงและถูกแจ้งความว่าร่วมกันลงมือทำร้ายร่างกายเนี่ยเจ้าตัวยอมรับครับรู้จักคบหากับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้มานานหลายเดือนแล้วแต่ไม่เคยเห็นว่ามีสวคนไหนคบกับผู้ก่อเหตุนะคุณผู้ชมยังจำได้ไหมฮะตอนแรกข้อมูลที่ออกมาคือบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนเป็นแฟนกับสวด้วยนะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้เขาบอกว่าผู้เสียหายที่เป็นทหารเนี่ยมาขอทำงานกับตนด้วย อ้างว่าเงินเดือนไม่พอใช้ อยากได้เงินเดือน2ทาง ทั้งเงินเดือนทหารแล้วก็เงินค่าจ้างจากตน แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนชอบโกหก เวลาทำผิดก็ชอบแถ ตนก็พยายามตักเตือนสั่งสอนทุกครั้งที่มีปัญหา ที่ผ่านมาถามว่าเคยเห็นไหมไอการทำร้ายร่างกายแบบนี้เคยเห็นนะที่ผู้เสียหายถูกทำร้าย และยอมรับด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ย แฟนของสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยก็เคยทำร้ายผู้เสียหายเช่นกัน แต่ทำร้ายไปก็สั่งสอนไปด้วย แล้ววันที่ตำรวจมารับตัวผู้เสียหายออกจากบ้านเนี่ยเฮ้ยวันนั้นเนี่ยยังไม่มีแผลเลยนะ แต่ทำไมตอนมาร้องเรียนกับสื่อกลับมีแผลเต็มตัว ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดกับเขา เขาก็จะไปมอบตัวซึ่งแจ้งความแล้วนะฮะที่สภ.ชะอำนะฮะแต่ส่วนตัวเขาเชื่อว่าเรื่องนี้ผู้เสียหายทหารหญิงคนนี้น่าจะตกเป็นเครื่องมือของคนอื่นครับ
ผมก็นั่งดูอย่างมนุษย์ต้องถามเขาดูเขาโดนไล่กี่ครั้งแล้ว แล้วเขาไปไหม พอไล่ไปเสร็จก็มีแต่คำขอโทษ แล้วขอโอกาส
ที่เราเคยทำร้าย
เคย
เคย
มีใช่ไหม
แล้วถ่ายคลิปไว้ไหมของพี่ได้ถ่ายคลิปป่ะพี่ไม่ได้ถ่าย
เพื่อก็ไปดูกระบวนการทางกฎหมาย ผมผิดผมยอมรับผิดว่าผมตีเขาผมยอมรับ แต่เด็กคนนี้เมื่อไหร่มึงจะหยุดกำลังตกเป็นเครื่องมือของคนอื่น ที่หยุดตอนนี้สุดท้าย จะลำบากคนเดียวการทาง
โอ้ประโยคสุดท้ายนี่ข่มขู่เขาด้วยหรือเปล่าฮะ ตกเป็นเครื่องมือของใครล่ะจริงๆพี่น่าจะพูดออกมาเลยนะมันก็จะเป็นข้อมูลสำคัญเหมือนกันนะครับขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีครับก็พูดถึงกรณีคลิป2คลิปที่เพิ่งออกมาไม่ว่าจะเป็นคลิปเมื่อวานนี้แล้วคนถ่ายเป็นอดีตตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการไปแล้วเนี่ยคลิปนี้นะฮะก็ต้องไปตรวจสอบว่า อดีตตำรวจนายนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องในลักษณะไหนร่วมกันทำร้ายหรือว่าแค่ถือกล้องถ่ายคลิปถ้าพบว่าตอนถ่ายคลิปยังเป็นตำรวจก็ถือว่ามีความผิดเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีด้วย ส่วนอีกคลิปที่ออกมาในวันนี้นะลักษณะเหมือนคลานเข่าเข้าไปอ่ะเนี่ย ก็ต้องไปตรวจสอบว่า มีใครทำความผิดร่วมกับผู้ต้องหาอีกแล้วมันเป็นคนละเหตุการณ์กันพอรู้ตัวแล้วเนี่ยฮะคลิปนี้มันอาจจะมัวๆหน่อยนะฮะตำรวจบอกพอรู้ตัวแล้วเป็นบุคคลในพื้นที่ต้องดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวเนื่องกันหรือไม่อย่างไรนะครับขณะที่ประเด็นร้อนประเด็นสำคัญที่สังคมสงสัยคุณผู้ชมเส้นทางรับราชการของสิบตำรวจโทหญิงคนนี้วันนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า สิบตำรวจโทหญิงเนี่ยเข้ารับราชการตำรวจเมื่อปลายปี 60 ใช้วุฒิปวส.ด้านบัญชี บรรจุรับราชการโดยใช้วิธีการคัดเลือกเนื่องจากสำนักงบประมาณตำรวจพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลน มีความจำเป็นต้องให้ตำรวจรายนี้มาปฏิบัติหน้าที่ แม้ว่าจะมีกฎระเบียบว่าจะต้องอายุไม่เกิน 35 ปีแต่มีข้อยกเว้น หากมีความจำเป็นก็สามารถยกเว้นได้ จากนี้จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่ารับเข้ารับราชการทหารรับราชการตำรวจถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่นะครับนอกจากนี้ยังตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงควบคู่ไปกับการดำเนินคดีอาญาแล้วด้วยมีกรอบการสอบวินัย180 วันครับ
เนื่องจากสำนักงบประมาณตำรวจนะฮะสงปตรนะฮะชื่อย่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนนะครับมีความจำเป็นจะต้องได้ตำรวจรายนี้มาปฏิบัติหน้าที่แม้ว่าคุณสมบัติทั่วไปจะระบุว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุไม่เกิน35ปีนะครับแต่มีข้อยกเว้นนะครับถ้าอายุเกินและทางราชการพิจารณาแล้วว่ามีเหตุผลความจำเป็นก็สามารถที่จะยกเว้นหลักเกณฑ์
ด้วยความเคารพนะฮะ คนที่อายุไม่เกิน35 ปีแล้วจบด้านบัญชีมาเนี่ยโอ้โหมันไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ใช่ไหมคุณผู้ชม มันขาดแคลนถึงขนาดที่ว่าต้องไปรับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ที่อายุเกินมาแล้วเพื่อมาทำตำแหน่งบัญชีเลยหรือ มันสำคัญมันจำเป็นขนาดนั้นเชียวใช่ไหมครับมันไม่มีแล้วใช่ไหมฮะคนทำบัญชี เท่านั้นไม่พอฮะคุณผู้ชมครับ วันเดียวกันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบ.ตร.นะฮะออกมาบอกอีกหนึ่งอย่าง หลังจากที่สอบปากคำสิบตำรวจโทหญิงนะฮะบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยจบปวส.จากพาณิชยการแห่งหนึ่งที่ราชบุรีแล้วใช้วุฒินี้คุณผู้ชมดูนะใช้วุฒินี้สมัครราชการตำรวจปี 60 โดยมีผู้ใหญ่พาไปฝากเข้ารับราชการ ซึ่งการรับอายุเกิน 35 ไปบรรจุเนี่ยต้องตั้งกรรมการตรวจสอบต่อไปแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยไปช่วยราชการกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า ย้อนกลับไปเมื่อกี้ นี่มันบัญชีเหรอฮะ มันเกี่ยวกับบัญชีตรงไหนก่อน หรือว่ายังไงตอนย้ายไปกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าบัญชีคนพอแล้ว มีคนทำแล้วเธอไม่จำเป็นละเธอไปอยู่นู่นเลยละกัน เนี่ยฮะ ปรากฏเจ้าตัวก็ยอมรับนะสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยยอมรับว่ามีผู้บังคับบัญชาพิจารณาให้เธอไป แล้วเจ้าตัวยังอ้างอีกนะฮะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานประจำตัวสวคนหนึ่งแต่เรื่องนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอกว่ายังไม่เห็นเอกสารยืนยันนะครับ เขายืนยันว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนครับแจ้งข้อหาหนักคือค้ามนุษย์ไปแล้วยิ่งเป็นข้าราชการเนี่ยโทษยิ่งหนักเป็น2เท่าเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ขณะที่คุณกัน จอมพลังวันนี้มีความคืบหน้าเหมือนกันนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะฮะ บอกว่ามีสวซึ่งไม่ใช่สามีของผู้ก่อเหตุขอให้ผมเนี่ยเปลี่ยนคำว่าทหารหญิงรับใช้เป็นทหารบริการ โดยท่านให้เกียรติทุกคนแม้เป็นทหารบริการที่บ้านนายก็มีเกียรติคุณกันก็เลยฝากบอกไว้ว่าสิ่งที่ผู้เสียหายโดนเนี่ยสำหรับตนเรียกว่าทหารรับใช้นี่มันเบามากแล้วนะฮะเพราะไม่ต่างจากทาสที่ถูกเฆี่ยนตีใช้แรงงานอย่างทารุณไม่รู้ว่าสวท่านนี้สะเทือนใจเรื่องอะไร ถ้าสะเทือนใจจริงเนี่ยควรจะออกมาปกป้องทหารหญิงที่ถูกทำร้ายและเยียวยาเขามากกว่าที่จะไปสนใจกับอีแค่คำเรียกจะทหารหญิงรับใช้หรือทหารบริการ นี่ถ้ามาสนใจแค่คำเรียกเนี่ยสุดท้ายไม่ได้ดูถึงต้นตอของปัญหาเลยนะฮะ ถูกต้องไหมครับตกลงแล้วยุคนี้สมัยนี้ก็ยังมีทหารรับใช้มีผู้ใหญ่ฝากไปเข้ารับราชการมีกฎยกเว้นถามว่าถ้าเป็นคนอื่นๆคนธรรมดาเนี่ยจะมีข้อยกเว้น ให้แบบนี้หรือไม่นะฮะโอ้โหประเด็นนี้นี่คงต้องตามกันทุกวันนะครับมันมีประเด็นใหม่มีคลิปใหม่ออกมาทุกวันจริงๆต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้